สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู้ขู่สุคนครับ มืดแล้วค่ำแล้วพี่น้องนะครับแอดก็ถือโอกาสรีบลงคลิปของแม่ FC บ้านสัมพันธ์นะเพิ่นแตกมาแล้วหางวดซ้อนนะวลาสุดกระแตกที่เจ็ดแปดตรงๆพี่น้องนะครับเอาของเพิ่นมีอยู่สองสูตรด้วยพี่น้องเด้อลงสูตรหนึ่งนะครับให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันไปก่อน หลักฐานเก่าอยู่บ้านอยู่อำเภอชุมแพพี่น้อง หาก็บ่เห็นพี่น้องนะครับแอดหาอยู่วัดกลางวัดบ้านหลวงปู่วัดกลางบ้านเพ่งพี่น้องหาสองรอบสามรอบบ่เห็นพี่น้องแนวหลักฐานเก่าของแม่ FC บ้านสัมพันธ์นะครับ ที่เพิ่นแตกมาหกงวดซ้อนนะครับงวดสามศูนย์ก็เขาตรงๆนะงวดที่เจ็ดแปดก็เขาตรงๆพี่น้องนะงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดที่แตกซ้อนบ่ซ้อน รอเบิ่งรอชมน้ำกันพี่น้องนะครับสำหรับหลักฐานเก่าผมหาบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อหาไม่เจอนะครับ พี่น้องเข้าไปเบิ่งในคลิปแม่ FC บ้านโคกสูงสัมพันธ์นะครับ วันที่อ่าสิบหกมีนาคมย้อนไปเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็จะว่าแอดตัวอีกย้อนไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้ได้เข้าใจน้ำกันนะครับเพิ่นเข้าที่เจ็ดแปดเด้อพี่น้องนะครับเอาแอดจะรีบทำคลิปของแม่อ่า FC บ้านสัมพันธ์นะครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทางกทมนะครับเพิ่นส่งแนวทางมาให้รีบทำให้มันจบให้มันเสร็จพี่น้องนะครับ จากนั้นแอดก็ได้เดินทางพุ่นละพี่น้องมื้อนี้ข้างแรมอยู่ทางอ่าโกสุมพีนะครับมื้ออื่นอาจจะเดินทางเข้าบ้านม่วงอ่าบ้านหนองกุ้งน้อยนะครับ หรือว่าบ้านดอนตุ้มพุ่นละอยู่เลียงเมืองแจ้งเรื่องจานพี่น้องนะครับพอกันเด้อพี่น้องนะครับทางอ่าสารคามมื้ออื่นนะครับเนาะเอาพี่น้องนะครับ ตัวเลขแนวทางของแม่ FC บ้านสัมพันธ์หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมน้ำกันนะครับก่อนจะเบิ่งฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแค่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพพี่น้องมื้อนี้อ่าถือโอกาสมาแวะหลวงปู่วัดกลางพี่น้องหลวงปู่กับหดน้ำบ่ทันแล้วจากเชียร์พุ่นพี่น้องนะครับหดน้ำอยู่องค์เดียวพี่น้องขยันขยันพุ่นละทวนทวนอยู่คำแล้วพี่น้องตะเว้นก็จะรับผู้คำว่าบ้านแอดนะครับ รับผู้แล้วพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านแอดก็ตะเว้นรับผู้แล้วเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางนี้ทางบ้านแพงเพิ่นบ่มีผู้บ่มีภูเขาคือบ้านแอดพี่น้องนะครับ ก็จะเห็นแสงตะเว้นนะครับพ่อจะคอยรับลงเรื่อยๆพี่น้องแดงฮีมฮีลงนะครับเนาะ เอาเบิ่งตัวเลขกันบัดนี้พี่น้องนะครับถือโอกาสรีบทำคลิป ของแม่ FC บ้านสัมพันธ์แตกมาหกงวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดเพิ่นส่งแนวทางมาให้ ได้หามือแล้วพี่น้องนะครับเลขออกปั๊บเพิ่นส่งมาเลย แอดก็บ่ได้ลงให้เพิ่นจักเทีย นะครับ บ่ได้ลงจากเทียพร้อมที่ลงแน่ อ่าก็อาจารย์ท่านอื่นเพิ่นโทรสายด่วนมาก็ได้อัดคลิปเพิ่นไว้ก็ลงคลิปเพิ่นก่อนจังซี่พี่น้อง นะครับหวังว่าอีเมล FC อ่าบ้านโคกสูงสัมพันธ์ คงบ่น้อยใจเด้อแม่เด้อหลายมืออยู่ดอก นะครับมื้อนี้ก็หัวตะวันที่ยี่สิบสอง นะครับหลายมืออยู่ หลักฐานเก่าบ่ได้ เอามาให้พี่น้องเบิ่งดอกพี่น้องผมหาบ่เห็น หาแล้วหาอีกพี่น้อง นะครับบ่เห็นพี่น้องนะครับอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ เอาหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องแม่ FC บ้านสัมพันธ์เด้อพี่น้องเด้อแตกมาหกงวดซ้อน งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด นะครับล่าสุดแตกที่เจ็ดแปด นะครับเลขเพิ่นกะ อ่า งวดนี้ก็วิ่งบนวิ่งล่างนะครับก็คือหกกับเจ็ด นะครับสำหรับสูตรหนึ่งเพิ่นมีอยู่สองสูตรเด้อพี่น้องเด้อ มีสูตรหนึ่งและก็สูตรสอง นะครับเพิ่นให้วิ่งหกกับเจ็ด นะครับจับคู่สองตัวตรงๆก็คือหกสาม หกเจ็ด หกแปด หกเก้าหกหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า สามเจ็ดได้อพี่น้องเด้อหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่แปดชุด แปดหางพี่น้อง นะครับนี่คือ สูตรที่หนึ่ง ของแม่ FC บ้านสัมพันธ์ ตลาดโคกสูงหรือว่าบ้านพี่เสดิร์ดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นไห้มาแตกมาหกงวดซ้อน นะครับงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด นะครับงวดล่าสุดแตกที่เจ็ดแปด นะครับเข่าตัวตรงพร้อม นะครับที่เข่าสูตรหนึ่งของเพิ่น หรือที่เข่าสูตรสองพี่น้องติดตามเบิง ให้พี่น้องติดตามชมด้วยพี่น้องเด้อ นะครับพิจารณาเบิงให้ดีๆพี่น้อง มีสองสูตรสองชุดสำหรับเลขเพื่อนพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือสูตรที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สูตรที่หนึ่งของแม่ FC บ้านสัมพันธ์หกสามหกเจ็ด หกแปด หกเก้าหกหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า สามเจ็ดพี่น้องนะครับ หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับ เอาเว้าสู่พี่น้องฟังเกี่ยวเวลาเวลาเติมกัน สิบนาทีพี่น้อง โอ้ยมันกระโดดอยู่ดอกพี่น้องสิบนาทีก็ได้ จากที่เว้าอีหยังหังสิครบสิบนาที นะครับ หาหมังท้ายหมังถ้ำ ให้พี่ให้น้องได้โชว์น้องกันไปเรื่อยๆ นะครับเกี่ยวเวลาให้มันได้เก้ากับสิบนาทีพี่น้องพอได้ลงคลิป บางคนก็บ่รู้จักกดเพิ่น นะครับก็สิให้ให้กันว่า เฮาตัวหยังคือเว้าโดนแท้เขาจะว่าอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่คือบรรยากาศอยู่ทางทงหน้า อยู่บ่แม่นทงหน้าพี่น้องทางสระน้ำของหลวงปู่ วัดกลางพี่น้องนะครับหลวงปู่เพิ่นก็ ดีดีมายามใดเพิ่นก็ให้ทายถ้ำ นะครับ เอา นี่ พี่น้องปลาหลายหลายเด้พี่น้อง ปลาหลายครับเป็นตะนายพี่น้องปลาอยู่ทางนี่ นะพี่น้องมัก หาปูหาปลาหาหอย มาซิดเลยพี่น้อง นะเพิ่นบ่ได้ห่วงห้ามพี่น้อง บ้านแพงนี่ที่มีอยู่สามวัดพี่น้องมีแต่วัดใหญ่ๆ ที่พี่น้องเห็นอยู่หั่น ข้ามไปบางพุ่นก็บ้านม่วงน้อย นะครับบ้านม่วงน้อย บ้านคุณพ่อฝอยหรือว่าอาจารย์ฝอย หรือว่าอาจารย์ อ่าคุณพ่ออาจารย์ผู้ผู้ซอย หรือว่า อ่าอาจารย์นองนอง นะครับอาจารย์นองนะครับที่ให้ตัวเลขแนวทางหรือก็หลวงปู่นะครับช่วงนี้บ่ได้ไปติดตามเพื่อนขอโทษขออภัย พี่น้องทุกคนทุกคนเด้อ เอาพี่น้องถ่ายคลิปแล้วบรรยากาศยามมื้อแลง เบิ่งน้ำกันนะครับตะเว้นกับคำลงจนจะรับผู้แล้วขบ้านแอดก็รับผู้แล้วพี่น้องรับผู้กับหม่อง แดงห้วนห้วนพี่น้องรับผู้แล้ว นะครับสำหรับแอดมันมีผู้นะพี่น้องรับผู้กับหม่องเด้อันนี้อยู่บ้านเพียงนี่มันบ่มีผู้พี่น้องแสงตะเว้นคอย นะครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศตัวเลขแนวทาง ของ แม่ เอฟ ซี บ้านสัมพันธ์ถ่ายคลิปอำลาพระจากพี่จากน้องให้พี่น้องเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งก่อนจะจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เอาหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องแม่ เอฟ ซี บ้านสัมพันธ์ แตกมาแล้วหกงวดซ้อน นะครับล่าสุดแตกที่ เจ็ดแปดพี่น้องนะครับเอาเพิ่นให้บนให้ล่างคือหกกับเจ็ด นะครับจับคู่ก็หกสามหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกหก เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสามเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งให้ดีนะครับคลิปนี้เป็นสูตรที่หนึ่งของแม่ เอฟ ซี บ้านสัมพันธ์เน้นหกกับเจ็ดสำหรับตัววิ่งตัวลูดของเพื่อนพี่น้อง นะครับมักจัดขัดพานด้วยพี่น้องเด้อ ขันประมากเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิง แค่นั้นก็พอ นะครับสำหรับแนวทางเพื่อน เข่าดีเป็นตาหนาย นะครับแตกมาหกงวดซ้อน แต่มันก็สีหลายชุดแน่งวดนี้ลงสองชุดสองสูตรพี่น้องสูตรหนึ่งกับสูตรสอง นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาลงสูตรเดียวแตกโป้ง นะครับแตกโป้งเลยแตกที่เจ็ดแปดนะครับเนาะ เอางวดนี้จะแตกสูตรหนึ่งหรือสูตรสองติดตามเบิ้งของเพิ่นน้ำกันด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังแรงใจเพิ่นนำนะครับก่อนจะจบคลิปขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี บ้านสัมพันธ์หลายๆแล้วก็ขอบพระคุณหลวงปู่ นะครับพร้อมกับสถานที่หม่องไทยถ้ำหม่องนี้ที่วัดกลางนะครับบ้านเพ่ง นะครับขอบคุณหลายๆที่หลวงปู่ให้ความเมตตา นะครับที่ให้ปู่หลวงปู่ให้ ความอนุเคราะห์กับทางช่องทวีคนเดิม นะครับอายุดีไม่แห้งสุขุทุกคนคุณพี่น้องพิจารณาเบิ่งให้ดีนะครับสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น บ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดได้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางของแม่ FC บ้านสัมพันธ์ขอยุติไว้เพียงแค่นี้อยู่ดีไม่แห้งอยู่แดงไม่ฮี่สู้ขู่ทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ ทางนี้ ทางนี้อีกเกิงขึ้น ทางเพิ่นตะเว้นรับผู้ พี่น้อง เอาทางเพิ่นตะเว้นรับผู้ทางพี่อีกเกิงขึ้นพี่น้อง